ว่าด้วยเรื่องของหวก
ฮวก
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 อ๋อฮวกใช่ไหม
ฮวกฮวกไม่ใช่หวก
เฮ้ยไม่ผมไม่รู้ไง
ฮวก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 
ฮวกใช่ไหม
อ่าฮอนกฮูก
ฮวกซึ่งแปลเป็นภาษากลางว่า
ลูกกบ
ลูกกบ <laughs> ก็คือลูกออสอะ
<laughs> ลูกออสนั่นแหละลูกกบอ่ะเออ
ลูกออส ใช่ไหมคุณผู้ชม
ฮะ
มันมีเพลงใช่ไหมห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า
อ่า โอเคโอเคโอเคใช่ใช่ใช่เพลงดังเพลงดัง
ใช่ไหม เพลงดังใช่ไหม
อ่าฮะ
เออฝนตกก็จะเป็นวิถีของชาวนาที่เขาไปจับฮวกใช่ไหม
ใช่
คุณผู้ชมครับวิถีพี่น้องชาวนาไปจับลูกออสหรือว่าฮวกเนี่ยตามท้องไร่ท้องนาก็จะเป็นบรรยากาศที่ มันชื่นใจนะคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกโปรยๆกันลงมาเย็นๆก็ออกไปหาอะไรกันเอามาปรุงอาหารนะครับ ฝนตกลงมาชาวบ้านเขาเอาสวิงไปจับช้อนลูกออสหรือที่เรียกกันว่าฮวกตามท้องไร่ท้องนา บรรยากาศมันก็จะเป็นแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคุณผู้ชมว่าคึกคักไหมล่ะใช่ไหม เอาลูกตัวเล็กๆนี่ไปช่วยด้วยก็ถือว่าเป็นการสอนทักษะในการจับฮวกให้กับเด็กไปในตัวนะครับพี่จันทาแก้วไพฑูรย์เนี่ยเป็นหนึ่งในชาวนาที่ออกมาจับลูกออสหรือว่าฮวก บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันแล้งแล้งหนักมากเลย ชาวนา ชนิดที่ว่าทำนาไม่ได้ ทำนาไม่ได้ไม่มีตังขาดแคลน รายได้เงินไม่มี จะเอาเงินไหนมาเลี้ยงครอบครัวฝนตกมาสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เลยโอ้พอจะชุ่มชื้น ออกมามันมีหลายอย่างอ่ะพอน้ำมันไหลไปที่ไหนมันก็สร้างความชุ่มชื้นให้กับที่นั่นนะครับคุณผู้ชมครับ ลูกออสมาฮวกมาเขาจับขายกัน ตกกิโลละประมาณสักสามร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกัน
อืม
ว่าขายได้ราคาพอได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
เนี่ยคนเขา เอ่อถ้าเกิดเป็นคนอีสาน เขาก็จะเข้าใจอ่ะฮวกคืออะไรใช่ไหมห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้าป้าไปนาเลยห้อยเอาไว้หน้าหัว
อ่า อันนี้อันนี้เพลง
ขากลับรถยางหัว ฮะ
เอานี่เพลงเพลงเพลง
แหกลงหัวเลยกระห้างโอ้เพลงเพลงเขาร้องยากมากนะ
<laughs> เออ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 
เออเรียกเกี่ยวกับฮวกเกี่ยวกับลูกออสเอ้ยมันกินได้นะพี่แป๊ะเขาทำอะไรกินฮะ
โอ้ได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 ้ก็ทำหมกฮะไปหมก อ่าหมกใส่
หมกเหมือนเหมือนห่อหมกเนี้ยเหรอ
ใช่ใส่หัวปลีนะใส่ใบกะเพราเข้าไปใส่โหระพาเข้าไป
อ๋อเหรอ
นะอร่อยฮะอันนี้เป็น
อ๋อ เรียกว่าห่อหมกฮวก
ใช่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 
อ๋อ
ฮะ
ครับ
ช่วงนี้สวัสดีคุณดารินสารพัฒน์นะครับล่ามภาษามือของเรานะครับสวัสดีนะครับ
ดีครับ
มาดูข่าวกันต่อเลยไปที่ประจันตคามปราจีนบุรีจากหมกฮวกเนี่ยไปดูเห็ดจมูกหมูหน่อย
อ่า
เห็ดจมูกหมูเขาบอกว่ากินสดก็ได้
ครับ
นะครับกินสุกก็ได้ว่าอย่างนั้นเขาบอกว่ามีสรรพคุณนี่เยี่ยมเลยนะ นักข่าวเดินทางไปที่สวนสมุนไพรของนายจรัญอุ่นหนาฝาข้างแม่นามสกุลผมชอบมากเลยนะนามสกุลพี่จรัญเนี่ยอุ่นหนาฝาข้างว่าอย่างนั้น คือคุณจรัญเนี่ยอายุ เจ็ดสิบแปด ปีแล้วอยู่ที่พื้นที่เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่อยู่ที่ประจันตคามนะในพื้นที่ป่าเนี่ยเป็นป่าต้นตะเคียนนะที่ทางเจ้าของได้อนุรักษ์พื้นป่าเอาไว้ในป่าเนี่ยจะมีสมุนไพรนานาชนิดนะครับโดยเฉพาะเห็ดเนี่ยตอนนี้ฝนตกเนี่ยเห็ดก็เขาเรียกว่าผุดขึ้นมาจากดินนะขึ้นมามากมายหลายชนิด ในจำนวนหลายชนิดเนี่ยนี่มีเห็ดนี้เขาเรียกว่าเห็ดจมูกหมูขึ้นเต็มไปหมดเลยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยไม่มีใครกินนะไม่มีใครกล้ากินแต่ตอนนี้นำเห็ดชนิดนี้มาปรุงอาหารเนี่ยกินเนี่ยแสบหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อื
นี่เขาพูดแบบนี้
ม
ลุงจรัญนี่บอกว่านะที่ดินตรงนี้นะครับเป็นที่ดินที่ปลูกสมุนไพร และก็สมุนไพรทุกตัวเนี่ยเป็นยารักษาโรคมีต้นตะเคียนใหญ่นับร้อยต้นมีพืชพันธุ์ธัญญาหารมีผักผลไม้และก็เห็ดโดยเฉพาะเห็ดจมูกหมูเนี่ยมีรสเย็นสามารถแก้อาการเจ็บคอได้แก้อาการร้อนในได้แก้อาการกระหายน้ำได้เป็นอย่างดีสามารถเนี่ยนำมาเป็นเมนูทำอาหารได้หลายอย่างเนื้อข้างในเนี่ยจะคล้ายๆกับเยลลี่เออนี่
อืม อืม
มีสีขาวและก็มีน้ำอยู่ข้างในเห็ดเนี่ยเยอะมากรสชาติไม่หวานจืดๆว่าอย่างนั้นแต่อร่อยมีกลิ่นหอมๆอ่อนๆโดยเฉพาะเนี่ยเขาเรียกว่าในตัวมันเนี่ยนะฮะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวรสชาติในเฉพาะตัวเลย
ครับ อืม
นอกจากเห็ดจมูกหมูแล้วนะนะครับในพื้นที่นี้ยังมีเห็ดตะไคร้มีเห็ดโคนเห็ดหูหนูนี่
อืม
นอกจากจะมีหูหนูแล้วมีจมูกหมูด้วยนะฮะมีเห็ดครกเห็ดถ่านเห็ดแดงเห็ดตับเต่าเห็ดเพาะ
อืม
<laughs> นี่เขาเรียกว่ามากมายหลายชนิดนี่มาเป็นเมนูแล้วนี่เป็นเมนูนะเห็ดจมูกหมูเนี่ยเขาบอกว่ามีสรรพคุณเนี่ยล้ำเลิศมากจะกินแบบสดๆเนี่ยก็สามารถกินแทนน้ำได้เพราะว่าในตัวเห็ดมีน้ำว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม อืม
สมัยก่อนคนเดินป่าไปเจอเห็ดนี้จะดีใจมากเพราะว่าแค่แค่ สามสี่ ดอกเนี่ยก็สามารถทดแทนน้ำได้ประมาณสักหนึ่งแก้วโดยเห็ดจมูกหมูเนี่ยมีชื่อเรียกไม่เหมือนกันขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่บางทีก็เรียกว่าเห็ดตาควายบางทีก็เรียกว่าเห็ดดังหมูดังก็คือจมูกนั่นแหละภาษาอีสานไง
อืม ดังอะนะ
ดังดังหรือดังนี่แหละดังก็คือจมูกนี่แหละ
อ่า อ่าอ่าอ่า
บางคนบางที่ก็เรียกว่าเห็ดจมูกม้าชอบเกิดกับขอนไม้ที่เปื่อยผุพังนี่และก็ที่ฝังดินมานานภายนอกจะมีสีคล้ำคือด้านนอกเห็ดจะมีสีคล้ำนะพอยอดตัดคล้ายๆกับจมูกหมูเขาก็เรียกว่าเห็ดจมูกหมูว่าอย่างนั้นเนื้อในเป็นวุ้นเส้นทำอาหารได้หลายอย่างและก็ที่สำคัญเนี่ยนะฮะเป็นยาชูกำลังด้วย
อืม อืม
นี่เขาเรียกว่าสรรพคุณเนี่ยเลิศเลยล้ำเลิศชูกำลัง แม่สาวๆไปเก็บเห็ดเนี่ยนะ
หมายถึงว่าปึงปังอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ทราบก็บอกว่าชูกำลัง
อืม
สมัยก่อนก็บอกว่าเนี่ยยายฉิมไปเก็บเห็ดแต่ทุกวันนี้สาวๆเท่านั้นที่ไปเก็บเห็ด
อ๋อ
ยายฉิมไปไม่ไหวแล้ว
อ่า
อ่าเนี่ย
ทำไมถึงยายฉิมไปไม่ไหว
แก่ไง
อ๋อ
เดินไม่ไหวไง
อ๋อเรี่ยวแรงไม่มี
ใช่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 เนี่ยก็เลยให้สาวๆเนี่ยไปเก็บเห็ดมาทำกินกัน
เรี่ยวแรงไม่มีใช่ไหม เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูปูกระตอยแล้วก็กุ้งสามรสจากที่สตูลครับคุณผู้ชมครับ ปูกระตอยกับกุ้งสามรสกับจากที่สตูลนะครับ จ๊ะเอ๋นะจ๊ะโอนะคนนี้ไอ้จ๊ะเอ๋นี่ไม่ได้ว่าทักทายคุณผู้ชมอะไรไม่ใช่นะให้กระชุ่มกระชวยไม่ใช่เป็นชื่อเขา ชื่อคุณบุษราชื่อว่าคุณจ๊ะโอนะครับก็เล่าถึงปูแล้วก็กุ้งสามรสที่นั่นนะครับที่สตูลว่ามีดียังไงครับ เริ่มที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรตามลังทวีศรีสุขของอำเภอเมืองสตูลเขาที่เขาตั้งกันขึ้นมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง ร่วมหุ้นกันคนละห้าสิบบาทจากแม่บ้าน จำนวนสิบห้าคนทำน้ำพริกเผาเล่ขาย หาเงินเข้ามาเลี้ยงผัวเลี้ยงลูกเนี่ยนะ มีน้ำพริกเผาปลาแห้งกะปิกุ้งเคย สินค้าของพี่น้องชาวประมงที่สตูลโอปรากฏผ่านมาสิบปีจากห้าหนึ่งมาหกหนึ่งก็จัดทำเป็นวิสาหกิจชุมชนนี่มันสะท้อนให้เห็นว่าสิบปีที่เขาเริ่มทำจนมาผ่านมาสิบปีเนี่ยมันเกิดความสามัคคีกันขึ้นนะ คุณผู้ชม คือบางทีไอ้จุดเริ่มเนี่ยเวลาชวนกันทำเนี่ยไม่มีใครกล้าเพราะกลัวว่าเฮ้ยมันจะไม่สำเร็จเรารวมตัวกันสักห้าคนไม่ไปฉันไม่ไปกับเธอหรอกไม่อยากจะร่วมหรอกทำนู่นทำนี่ไหม อยู่บ้านใครบ้านมันพอสิบห้าคนเนี้ยที่เขาเริ่มมาเนี่ยมันทำเห็นเนื้อเห็นหนัง
อืม
พี่แปะ
ครับ
เห็นเงินเห็นทองเข้ามาในครอบครัวปรากฏสิบปีผ่านไปทำให้เขาดูกลายเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรตำมรังทวีศรีสุขขึ้นมาได้ยังไงฮะ คลี่คลายสถานการณ์โควิดเป็นอย่างดีครับ มีการไปดูงานต่างจังหวัดเอาปลาหมึกมาหมกมาทำสามรสขายดี เอาปูขาวปูกระตอยที่มีอยู่แถวนั้นแหละครับปกติก็หากินอยู่แถวนั้นมันง่ายมากแหละ ก็ปรากฏว่าเอามาทำเอามาขายก็ได้รสชาติเนี่ยกุ้งสามรสที่ผมเล่าให้ฟังนะครับปูกระตอยเอาไปชุบแป้งทอดขายดีมากนิยมมากก็เริ่มทดลองทำเป็นปูสามรสกันออกมาอีกเพราะเนื่องจากปูมันเหลือๆแหละอยู่แถวนั้นพี่น้องชาวประมงเยอะนะครับในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็จะทำขายสี่ครั้งแต่ละครั้งก็ขายได้ห้าหกพันก็ถือว่าเลี้ยงชีพก็ถือว่าได้ ได้ได้เงินเป็นก้อนอ่ะ ถ้าห้าหกพันมันครึ่งหมื่นอ่ะปูกระตอยกุ้งสามรสขายกระปุกใหญ่เนี่ยสามสิบห้าบาทนะครับแล้วก็สามกระปุกร้อย นี่เข้าใจคิดแล้วก็ทำไม่เลิกอ่ะพี่แป๊ะ
ครับ
เขาเรียกว่าพอเริ่มทำแล้วพอมันไม่เลิกขึ้นมาเนี่ยจากเล็กๆมันจะกลายเป็นใหญ่ครับ